บทสาธยายธรรม เรื่อง สฬายตนวิภังคสูตร ตอนที่หนึ่ง แผนที่แห่งการรับรู้ ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันธาสัก วิภังควรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องสำรวจตนเองทุกท่าน ในโลกอันกว้างใหญ่นี้ อะไรคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของประสบการณ์ทั้งหมดของเรา อะไรคือประตูที่เปิดรับให้โลกทั้งใบ ไหลบ่าเข้ามาสู่การรับรู้และความรู้สึกนึกคิดของเรา และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะสามารถปิดประตูแห่งความทุกข์ และเปิดประตูสู่ความหลุดพ้นได้อย่างไร คำตอบของคำถามอันเป็นรากฐานแห่งชีวิตนี้ ได้ถูกพระผู้มีพระภาค ทรงเปิดเผยไว้อย่างชัดเจนและเป็นระบบที่สุด เป็นดั่งการมอบแผนที่ภายในตัวเราเอง ให้เราได้ศึกษาและปฏิบัติ พระสูตรอันเป็นหัวใจแห่งการภาวนานี้มีชื่อว่า สฬายตนวิภังคสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า สลายตนะวิภังคสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า สลายตนะ แปลว่า อายตนะหก และคำว่า วิภังคะ แปลว่า การจำแนก หรือการแจกแจงโดยละเอียด เมื่อรวมกันแล้ว สฬายตนะวิภังคสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยการจำแนกแจกแจงเรื่องอายตนะหกโดยละเอียด หัวใจของพระสูตรนี้ คือการชี้ให้เห็นถึงกระบวนการปฏิบัติภาวนาที่สมบูรณ์พร้อม โดยเริ่มต้นจากการทำความรู้จักกับสนามแห่งการปฏิบัติที่แท้จริง นั่นคือ อายตนะทั้งหกของเราเอง จากนั้นจึงได้ทรงจำแนกองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ ไม่ว่าจะเป็นเวทนา สัญญา หรือวิตก ออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายที่ควรละ และฝ่ายที่ควรเจริญ และในท้ายที่สุด พระองค์ได้ทรงเปิดเผยถึงหนทางปฏิบัติอันเป็นเลิศ ที่จะนำไปสู่ความดับสนิทแห่งกองทุกข์ทั้งปวงได้อย่างแท้จริง เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย ถึงการจำแนกอายตนะหกโดยละเอียด พระองค์ได้ทรงเริ่มต้นด้วยการวางโครงสร้างของการรับรู้ไว้หกหมวดใหญ่ หมวดที่หนึ่งคือ อายตนะภายในหกได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ หมวดที่สองคือ อายตนะภายนอกหกได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ หมวดที่สามคือ หมวดวิญญาณหก หมวดที่สี่คือ หมวดผัสสะหก หมวดที่ห้าคือ ความนึกหน่วงของใจ18คือการที่จิตแล่นไปสู่โสมนัส โทมนัส และอุเบกขาในอารมณ์ทั้งหก และหมวดที่หกคือ ทางดำเนินของสัตว์36 ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ จากนั้น พระองค์ได้ทรงจำแนกทางดำเนินของสัตว์ 36 นั้นออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายที่อาศัยเรือนกับฝ่ายที่อาศัยเนกขัมมะ ฝ่ายที่อาศัยเรือนคือ อารมณ์ที่ยังพัวพันอยู่กับกามคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรละ โสมนัสอาศัยเรือนหก คือความสุขใจที่เกิดจากการได้เสพ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ที่น่าพอใจ โทมนัสอาศัยเรือนหก คือความทุกข์ใจที่เกิดจากการไม่ได้เสพสิ่งเหล่านั้น อุเบกขาอาศัยเรือนหก คือความเฉยเฉยที่เกิดขึ้นแก่ปุถุชนคนโง่เขลา ผู้ไม่เห็นโทษของกามคุณ ในทางตรงกันข้าม ฝ่ายที่อาศัยเนกขัมมะคือ อารมณ์ที่เกิดจากการออกจากกาม ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรเจริญ โสมนัสอาศัยเนกขัมมะหก คือความสุขใจที่เกิดจากการเห็นความไม่เที่ยงของรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ โทมนัสอาศัยเนกขมมะหก คือความทุกข์ใจที่เกิดจากความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะบรรลุวิโมกข์หรือความหลุดพ้นที่พระอริยเจ้าได้บรรลุแล้ว และอุเบกขาอาศัยเนกขมมะหก คือความเฉยๆที่เกิดจากการเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ซึ่งเป็นอุเบกขาที่ก้าวล่วงอารมณ์ไปได้ กระบวนการทำงานของอายตนะนี้ อาจเปรียบได้กับระบบการทำงานของสถานีโทรทัศน์ อายตนะภายในก็คือเสาอากาศรับสัญญาณ อายตนะภายนอกก็คือ คลื่นสัญญาณที่ถูกส่งมา เมื่อเสาอากาศรับสัญญาณได้ ก็จะถูกแปลงเป็นภาพและเสียงในเครื่องรับทำให้เกิดการรับชม และก่อให้เกิดความรู้สึกชอบ หรือไม่ชอบในรายการนั้นๆ ผู้ที่ไม่มีสติปัญญาก็จะถูกเนื้อหาในรายการครอบงำและไหลไปตามอารมณ์นั้นๆ แต่ผู้ที่มีสติปัญญาก็จะรู้เท่าทันว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพและเสียงที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา ข้อคิดอันประเสริฐจากพระสูตรในตอนแรกนี้ คือการมอบแผนที่แห่งการรับรู้ที่ละเอียดละออให้แก่เราทุกคน ขอให้เราจงทำความรู้จักกับประตูทั้งหกนี้ให้ดี และฝึกฝนที่จะแยกแยะอารมณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเป็นฝ่ายที่ควรละหรือควรเจริญ แต่เราจะสามารถละที่ควรละ และเจริญที่ควรเจริญได้อย่างไร อาตมาจะได้นำมาสาธยายให้ฟังโดยละเอียดในครั้งต่อไป เอวัง ก็มีด้วยประการฉนี้